จากตัวเมืองนครพนมนะครับ ตอนนี้เรามาถึงภูพาน นะครับ แล้วก็ผ่านโค้งปิ้งงู จุดประสงค์ของ NISSAN KICKS e-POWER ก็คือสำหรับกลุ่มที่ต้องการความคล่องตัว แล้วก็อีกประเด็นหนึงก็คือในเรื่องของความประหยัดนะฮะหลายคนก็มองข้ามไปว่าโอ้โห ตรงนี้เรามันมันประหยัดสู้เขาไม่ได้ คุณเอาอะไรมาวัด เรามาวัดกันดีกว่าในแง่ของความคล่องตัวขึ้นเขาลงเขานะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจก็คือ e-power จะอยู่ระหว่างกลางระหว่างไฮบริดกับ อี วี นะครับ แต่ยังไงก็ตามทีอัตราสิ้นเปลืองตาม Eco Sticker นะครับที่บอกว่า ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย จริงๆ หลายท่านบอกว่าทำยังไงยังไงมันก็ไม่ถึงนะครับ ผมก็ว่าไม่ถึงเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัว One Pedal ของเขาก็คือตัวเหยียบเนี่ยตัวคันเร่งเนี่ยนะครับก็สามารถตอบสนองนะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาหรือว่าลงเขาเนี่ย สามารถที่จะปรับตัวในแง่ของการขับขี่ได้ไม่ยากเลยทีเดียว เอาสวัสดีฮะทุกคนนะฮะวันนี้ก็พามากับนิสสันนะ เป็นทริปพิเศษนะครับ Nissan Vacation เขาบอกว่าขับสนุกตามแสงตะวันนะวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่นครพนมนะครับ แล้วก็เส้นทางประมาณสัก สามร้อยกว่าโลไปที่ขอนแก่น นะวันนี้เราจะเน้นๆกันที่ NISSAN KICKS นะครับ e-Power แล้วก็ในขบวนเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Nissan Almera ด้วยนะครับร่วมขบวนไป เดี๋ยวเราจะดูฮะเส้นทางนะครับ โอ้โห ขึ้นเขานะที่ภูพานนะครับ สกลนครแล้วก็จะไปกาฬสินธุ์แล้วก็จะผ่านเข้าขอนแก่นเพื่อจบทริปนี้ รายละเอียดเป็นยังไงนะ ระหว่างทาง เดี๋ยวทุกคนก็คงจะอยากให้ทุกท่านตามมา เดี๋ยวพบกันครับ ครับทุกคนฮะช่วงเช้านี้นะครับเขาเรียกว่า warm warm ก่อนนะขับขึ้นมาประมาณสักสามสิบ กว่าโลจากตัวเมืองนครพนมนะครับตอนนี้เรามาถึงภูพาน นะครับแล้วก็ผ่านโค้งปิ้งงูนะแวะดื่มน้ำดื่มท่าอะไรกันก่อนนะครับก็เป็นไอเดียนะให้ทุกคนด้วยสำหรับเส้นทางแบบนี้และที่สำคัญก็คือที่มาทริปนี้นะ กับนิสสันก็บอกแล้วขับสนุกสนานตามตะวันก็คือเราตามตะวันมานะตอนนี้แต่ว่าความ feeling นะสำหรับ Nissan Kicks e-Power ที่ได้ขับนะช่วงขึ้นเขาแล้วก็โค้งอะไรต่างๆทุกคนไม่ต้องกลัวนะในเรื่องของอัตราเร่งว่าเอ้ยรถเล็กๆอย่างนี้แล้วพลังอะไรประมาณนี้จะไหวหรือเปล่าสำหรับตัว Nissan Kicks สบายมากเพราะว่าอะไรฮะเด่นที่สุดในส่วนนี้ก็คือตัว One Pedal ของตัวรถก็คือการเหยียบและอัตราเร่งการเหยียบการผ่อนเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยเลยคือขับสบายๆมือเดียวนะถ้าต้องคนเห็นในช่วงที่ขับขึ้นมาเนี่ยนะก็รู้สึกว่าไม่น่ากลัวอะไรแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องราวของอัตราสิ้นเปลืองผมคิดว่า e-power เนี่ยช่วยได้เยอะทีเดียวสำหรับเรื่องราวของ อัตราบริโภคน้ำมันอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อไปสนุกตามตะวันกันต่อทุกคน สำหรับ Nissan Kicks e-Power หลายคนก็คงจะคุ้นชินนะสำหรับการออกแบบอะไรภายในผมจะไม่พูดถึงนะครับวันนี้จะมาเน้นๆในเรื่องของ feeling การขับทางยาวๆ สองร้อย สามร้อยโลนะครับวันนี้ก็มาร่วมทริปกับคุณตุ้ยวัชระนะฮะจากอาคานะฮะมาร่วมทริปกันขับคนละครึ่งนะครับจาก ที่นี่ฮะ ตัวนครพนมไปที่ขอนแก่นนะครับเมื่อสักครู่ก็เห็นแล้วนะฮะสำหรับการขับขี่ในช่วงของขึ้นเขา ผมจะพูดในประเด็น สำหรับหลายๆคนที่อาจจะใช้รถประมาณสักพันซีซีอันนี้เราพูดถึงรถ ไอ ซี อี รถน้ำมันนะ แต่ว่า Nissan Kicks คันนี้นะครับแม้ว่าจะ มีส่วนในแง่ของตัวแบตเตอรี่ที่มาช่วยนะครับสำหรับกำลังการขับเคลื่อน จุดประสงค์ของ NISSAN KICKS e-POWER ก็คือสำหรับกลุ่มที่ต้องการความคล่องตัว แล้วก็อีกประเด็นหนึงก็คือในเรื่องของความประหยัดนะโดยเฉพาะกับรถคันนี้เติมน้ำมันได้ ไม่ต้องเสียเวลาไปชงไปชาร์จ ไม่ใช่ พี เอช อี วี นะครับแล้วก็ไม่ใช่เชิงในเรื่องของไฮบริดนะครับเพราะว่าความตั้งใจของนิสสันก็คือเอาตัวแบตเตอรี่นะครับมอเตอร์เนี่ยมาช่วยกำลังการขับเคลื่อนเพื่อให้ safe zone ในส่วนของตัวน้ำมันนะฮะในการขับขี่ในทุกย่านความเร็ว โดยเฉพาะกับขับในเมืองนอกเมือง แน่นอนเออถ้าจะเป็นไฮบริดเนี่ยผมว่า ในเมืองเนี่ยจะประหยัดมากกว่านะครับ ส่วน Nissan Kicks เนี่ยที่อาจจะสู้ ไฮบริดเขาไม่ค่อยได้ในแง่ของ อัตราสิ้นเปลืองนะครับ ก็คือจะเน้นไปในเรื่องของตัวขับขี่ในเมืองและนอกเมืองเนี่ยจะพอกันจะพอกันในแง่ของอัตราสิ้นเปลืองนะทุกคนเข้าใจนะฮะแต่ว่าถ้าไฮบริดออกมานอกเมืองเนี่ย ก็บริโภคน้ำมันคือเต็มที่เพราะว่าจะใช้กำลังจากตัวเครื่องยนต์ของรถเป็นหลักนะครับส่วน e-power เนี่ยจะคือควบคู่กันไปเรื่อยทั้งในเมืองนอกเมืองนี่ไงถ้าเราไปเปรียบเทียบกันในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองนะมันก็จะเสียเปรียบกับรถไฮบริดนะฮะหลายคนก็มองข้ามไปว่าเออโหตรงนี้เรามันมันประหยัดสู้เขาไม่ได้คุณเอาอะไรมาวัดเรามาวัดกันดีกว่าในแง่ของความคล่องตัวขึ้นเขาลงเขานะครับซึ่งคุณตุ้ยจากอาคาก็เห็นด้วยกับผมว่าเออมันเหมาะสมในแง่ทั้งในเมืองและนอกเมือง และเหมาะกับกลุ่มที่ใช้รถเป็นวันเดียวคือคันคันเดียวนะฮะมีรถคันเดียวแล้วก็เป็นรถคันแรกด้วยแล้วก็อยากประหยัด ก็หวังว่าทุกคนคงจะ รับในส่วนของ Nissan e-Power แล้วก็ Nissan Kicks เนี่ยไว้พิจารณาด้วยกันแล้วกันเรื่องของเรื่องอย่าเพิ่งเชื่อผมลองไปขับดูก่อน เอานะทุกคนก่อนจะไปปิดท้ายในเรื่องของสมรรถนะนะแล้วก็รวมถึงบทสรุปสำหรับ Nissan e-Power Kicks คันนี้เรามาดูเครื่องยนต์ก่อนครับเป็นเครื่องยนต์ เอช อาร์ สิบสอง ดี อี สามสูบ Double Overhead Camshaft สิบสอง วาล์ว เพลาเราลิ้นคู่เหนือฝาสูบ ความจุ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะ หรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะครับกำลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสอง แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นิวตันเมตร สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาทีแล้วก็แน่นอนสร้างพลังงานให้กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นกำลังหลักก็จะมีพละกำลังหรือว่าแรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงสุดเพิ่มขึ้นที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรที่ สองพันเก้าร้อย รอบต่อนาที Eco Sticker เขาบอกกันไว้นะครับสำหรับอัตราสิ้นเปลืองของ Nissan Kicks e-Power คันนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับรุ่นพิเศษรุ่นที่เราทดสอบนี่ก็จะเป็นในรุ่น วี แอล นะราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ เจ็ดหมื่นเก้าพัน มีชุดตกแต่งนะนะครับเป็น ในสเปคของ Autech Autech นี่ก็คือเป็นชุดแต่งหรือว่าสำนักแต่งของทาง นิสสันเขานะครับมีอะไรบ้างก็คือมีวัสดุตกแต่งไฟตัดหมอกคู่หน้า สเกิร์ตหน้าข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็หลังสีเงินเมทัลลิกนะครับล้อก็จะเป็นขอบ สิบเจ็ด แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวนะครับจะเป็นสีเมทัลลิกนะครับพร้อมไฟเลี้ยว ปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บอัตโนมัติเมื่อปลดล็อกหรือว่าล็อกรถ เอาละทุกคนตอนนี้ก็สรุปกันนะสำหรับการขับ สามร้อย กว่าโลสำหรับ NISSAN KICKS e-POWER ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็แน่นอนยังจะขายกันต่อเนื่องถึงปีหน้าก็คือ สองพัน ยี่สิบห้า นะครับ สำหรับคันนี้นะครับถ้าจะว่ากันไป เอาว่าเป็นจุด ที่น่าสังเกตนิดนึงนะครับว่า ก่อนที่ Nissan Kicks จะออกมาในรุ่นแรกนะครับ Gen หนึ่ง นะฮะหลายๆท่านก็บอกว่าโอ้โห รถอะไรเนี่ยจะว่าพลังงานไฮบริดก็ไม่เชิงนะครับเป็นการทำงานของตัวรถและตัวเครื่องระหว่างน้ำมันนะฮะกับมอเตอร์ นะฮะแต่ว่าไม่เรียกว่าไฮบริดแต่เรียกว่า e-power ก็คือหากันไปพักหนึ่งแต่เปิดตัวมาในราคาล้านกว่าๆจนมาถึงวันนี้ Gen สอง นะครับรูปโฉมปรับเปลี่ยนใหม่อย่างที่เรียนไปทราบไปแล้ว แต่ที่สำคัญก็คือในเรื่องของราคาเขาลดลงนะนะฮะอย่างคันนี้อย่างที่บอกไปก็คือ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็เป็นรุ่น อี แอล นะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคนะในแง่ของสมรรถนะ ทีนี้ Gen สอง ตรงนี้เนี่ยณวันนี้มีคู่แข่งเยอะไม่ว่าจะเป็นรถ อี วี แล้วก็รถยนต์ไฮบริดนะครับแล้วอัตราสิ้นเปลืองที่ผมคุยไประหว่างทางก็คือว่ามันจะก้ำกึ่งนะครับก้ำกึ่งระหว่าง อี วี กับรถไฮบริดนะครับเมื่อก่อนไฮบริดเนี่ยหลายๆท่านก็ยัง ไม่กล้าแต่มาณวันนี้นะครับทำให้ Nissan e-Power ก็อาจจะลืมลืมเลือนเลือนไปหน่อยนึงนะครับแล้วก็หันไปมองไฮบริดกันซะส่วนใหญ่ แต่ยังไงนะครับอย่าลืมผมบอกไปว่าถ้าสำหรับผู้ที่ต้องการใช้รถนะครับไม่เหมือนไฮบริดก็คือเป็นในเรื่องของในเมืองประหยัดนอกเมืองอาจจะบริโภคน้ำมันพอสมควร แต่สำหรับ Nissan Kicks คงที่ไม่ว่าจะเป็นนอกเมืองหรือในเมืองแล้วก็มาเทียบกับ Nissan Vacation วันนี้นะฮะสนุกไปตามตะวันก็สรุปได้ว่าแน่นอนยิ่งตอกย้ำความรู้สึกของผมที่มารายงานทุกคนว่าเป็นจุดที่น่าสนใจก็คือ e-power จะอยู่ระหว่างกลางระหว่างไฮบริดกับ อี วี นะครับแต่ยังไงก็ตามทีอัตราสิ้นเปลืองตาม Eco Sticker นะครับที่บอกว่า ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยจริงๆหลายท่านบอกว่าทำยังไงยังไงมันก็ไม่ถึงนะครับ ผมก็ว่าไม่ถึงเหมือนกันนะ สูงสุด ตรงนี้ที่เคยทำได้ก็คือประมาณสัก สิบเจ็ด สิบแปด กิโลลิตร ซึ่งกลางๆไหมกลางๆนะ แต่ถ้าเป็นไฮบริดในเมืองดีกว่านะฮะ แต่ว่าออกนอกเมืองอาจจะ สู้ Nissan Kicks e-Power ไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัว One Pedal ของเขาก็คือตัวเหยียบเนี่ยตัวคันเร่งเนี่ยนะครับก็สามารถตอบสนองนะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาหรือว่าลงเขาเนี่ย สามารถที่จะปรับตัวในแง่ของการขับขี่ได้ไม่ยากเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับใน Gen หนึ่งเนี่ยความแตกต่างสำหรับ e-Pedal เนี่ยเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่ารุ่น Gen หนึ่งเนี่ยจะมีหงายๆเงิบนิดนึงสำหรับตัวคันเร่งนะครับแต่ Gen สองมานี้ปรับโหมดแล้วก็ขับขี่ได้อย่างสบายทีเดียว ข้อแนะนำวันนี้ปิดท้ายด้วยกันก็คือสำหรับท่านที่จะหารถแบบประหยัดอยู่ที่กลางๆขับออกนอกเมืองได้อยู่ในเมืองได้คล่องตัวแล้วก็ราคาไม่เกินล้านผมว่าอย่าเพิ่งมองข้ามไปนะฮะสำหรับ Nissan Kicks e-Power คันนี้ลองขับดูอย่าเพิ่งเชื่อผมเอาข้อมูลตรงนี้ไว้เป็นข้อมูลประกอบก็แล้วกันส่วนจะเลือกไม่เลือกอย่างไรจะอยู่ตรงกลางจริงไหมระหว่าง อี วี กับ Hybrid แล้วแต่ทุกคน วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับทีมงานของเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับคู่แข่งมอเตอริ่งของเราวันนี้สวัสดีครับ
Yeah. Hidup mai kayang karitman Washala, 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 yeah. Hidup mai kayang karitman Washala, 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 yeah. Hidup mai kayang karitman Washu.